นะครับวันนี้มาเล่นเซิร์ฟไทย เซิร์ฟของใครไม่รู้ อ่ะไอ้ นะครับเขาเมื่อกี้เขาให้ดาบผมมา เนี่ย เราต้องช่วยเขานะ นะครับผมเล่นไม่ค่อยพูดอะ ดูดูไป น่าจะดีมั้ง อัดสักสิบนาทีพอ แต่อัพขึ้น YouTube มันนาน เชด โอ้โห โอ้ ครับอ่านไว้นะครับชื่อใคร อยู่ดีๆโดนฆ่าหลายรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย เอาไงวะกับชีวิตเนี่ย นี่กะมาให้กูเล่นหาเลยใช่ไหม กว่าขึ้นดูช็อปแค่เนี้ยเฮีย นะครับดู เนี่ยชื่อผมเนี่ย ดูไว้ใครฆ่า เกรียนคนแม่ง ตีนชิบหาย รู้เลยกูลง YouTube แน่นอนอ่ะ ขอขอโทษเฮียอะไรไม่ไม่ยอมครับไม่ยอม